ทุกสิ่งในชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องท้าทายเท่านั้นนะคะ มันมาแล้วมันก็ไป ถ้าคุณคิดดูให้ดีๆว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคนเราทุกครั้งเนี่ย มันมาแล้วมันก็ไป แต่เราจะมักจะจดจำความทุกข์ เพราะมันอิมแพคเราเยอะ ให้คิดถึงความจริงว่ามันมาแล้วมันก็ไปไง แต่สิ่งที่เราจะต้องยกขึ้นมาคือจิตของเรา ความเข้มแข็งของเรา เราต้องเชื่อว่าเราเป็นคนเก่ง แล้วสิ่งที่ฉันแนะนำไป มันก็แค่ความจริง เท่านั้น มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น อยู่อย่างเดียวคือ คุณจะทำหรือไม่ทำ ถ้าทำ ทำ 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 คุณจะเก่งขึ้น เก่งขึ้น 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 ในทุกๆเรื่อง ด้วยซ้ำไป ขอให้คุณโชคดีนะคะ